แคบกบเด้อจ้าพี่น้อง
กรอบมั้ยของเขา มาเด้อพ่อแม่พี่น้องเด้อมากินนำกันเด้อ
มาเลยจ้า
มาแซ่บๆเหมือนกันพี่น้อง กรอบครับ
ตากแห้งแล้วกะ เฮาก็เอามาทอดเลย
สบายด
สบายดีีพี่น้องเบิดสุขุสุคนเด้อจ้า
พี่น้องสบายดีพี่น้องเมื่อสุขุสุคน มื้อนี้นำเสนอเมนูเมนูหยังล่ะ
ตำหมักหุ่งเด้อจ้าพี่น้อง
ตำบักหุ่งกับ อันนี้เขาเอิ้น
แคบกบเด้อจ้าพี่น้อง
แคบกบพี่น้อง ปกติที่มีแต่แคบหมูเนาะอันนี้เป็นคือแคบกบพี่น้องกรอบๆพี่น้องนะ
อืม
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 กรอบๆแล้วก็มี
ปิ้งปลานิ่นเด้อจ้าพี่น้อง
ปิ้งปลา กินกับ
ผักกะหล่ำเด้อจ้าพี่น้อง
ผักกะหล่ำพี่น้อง ก็ มื้อนี้ก็เป็น มื้องานน้ำเย็นเนาะ ขึ้นเฮือนใหม่เอื้อยอ้นพี่น้องแต่ว่า
แม่นจ้า
บ่กุ้งก็คิดเสียดายที่ไป ค้ำคูณเฮือนให้เพิ่นบ่ได้บ่ได้ไปช่วยไปช่วยงานเพิ่นว่า ยังเจ็บเข่าเลย
แม่นบอกกุ้งก็ยังไปยากมายากเด้อจ้าพี่น้อง
ไปบ่ได้ ไปยากมายากแต่ก็ต้องขออวยพรให้เนาะ
โดย
ให้ให้อ้นแล้วก็ให้เฮือนใหม่ให้เป็นหลักเป็นแหล่งเนาะให้ อายุมั่นขวัญยืนให้ค้ำให้คูณเนาะ
โดยแม่น
ให้เจริญรุ่งเรืองก้าวหน้าไปเรื่อยๆให้เข้มแข็งใน สุขภาพเนาะ แล้วก็ หยัง
ให้โชคให้มานให้ร่ำให้รวย
เงินทองเนาะเงินทองไหลมาเทมาตัวนี้สำคัญเด้อพี่น้อง
แม่นจ้า
<laughs> เงินทองไหลมาเทมาสุขภาพแข็งแรงเนาะ
โดย
ให้ยิ่งๆขึ้นไป เฮ็ดหยังก็ให้มีคนฮักคนแพงให้มีคน ส่งเสริมตลอดไปเนาะ
โดยแม่น
อืมให้มีคนฮักคนแพงเพราะว่าบ้านก็ หยังบ้านปันรักจาก เอฟ ซี อันนี้ก็เนาะ
แม่น บ้านปันรักจาก เอฟ ซี ทุกๆคนเด้อจ้าพี่น้อง
เฮาบ่ได้ไปเฮาก็
แม่น
อวยพรให้
อวยพรให้ป้าเด้อจ้าให้ป้าอ้นหั่น ก็ให้ให้ร่ำให้รวยให้โชคให้มานเด้อจ้าให้เฮงๆปังๆ
เฮงๆปังๆขึ้นไปเนาะให้เป็นครอบเป็นครัวซะให้มันคงเนาะแล้วก็ได้เฮือนได้ซานก็มันคงมันมันคงขึ้น
อืมแม่น แม่น
ก็ดีใจเนาะก็ดีใจเนาะ
ดีใจหลายแต่ว่าก็เสียใจเนาะที่บ่ได้ไปค้ำคูณนำเพิ่น
ที่บ่ได้ไป ก็เสียดายอยู่พี่น้องเอ้ย
เสียดาย
ฮะแต่ก็บ่เป็นหยังฮักแพงก็คือเก่าพี่น้อง
แม่น
มาพี่น้องมา
พู้นแหละพี่น้องเนาะเฮ้ยเนาะยามมัน
ดีพุ่นแหละ
เฮาดีพู้นแหละเฮาจังไปเยี่ยมยามป้ากับย่าเด้อ
มาเด้อพี่น้องเด้อบ่หลายใหญ่ห่างพี่น้อง
มาเด้อจ้า
กินนำกันพี่น้อง
เด้อจ้าเอฟ ซี ทุกคน มากินนำกันเด้อจ้า
อืม
เด้อจะมากินกับข้าวเหนียวเด้อจ้าพี่น้อง
ตำบักหุ่งพี่น้อง ใส่มือเด้อพี่น้องเด้อขออนุญาตนำ อืม จานละ
โดนแล้วบ่ได้กินคือแซ่บเนาะ
มา
แคบกบเด้อจ้าพี่น้อง
กรอบไหมของเขา มาเด้อพ่อแม่พี่น้องเด้อมากินนำกันเด้อ
มาเลยจ้า
มาแซ่บๆเหมือนกันพี่น้อง
ช่วงนี้ก็อากาศ หนาวพี่น้องเอ้ย ทั้งลมเลยนะคะเนาะ
ลมก็แห้งเนาะ
ทั้งหนาวทั้งลมจ้ะพี่น้องช่วงนี้
มากินข้าวแคมป่าเด้อพี่น้อง
แพมปลาคือเก่าจ้ะพี่น้อง
นอนนอนนอน รับปุ๋ย คักเนาะวิธี วิธีอันนี้แคบแคบกบเนี่ยครับบอกวิธีพ่อแม่พี่น้องเพิ่นเนาะเฮ็ดจังได๋นั่นน่ะ
คือแคบกบนี่เพิ่นเพิ่นสิลอกเอาหนังมันมาแล้วก็ เอามาล้างแล้วก็เอือบแล้วก็เอาไปตากแห้งเด้อจ้าพี่น้อง
กรอบครับ
ตากแห้งแล้วก็ เราก็เอามาทอดเลย มันก็สิกรอบ
แซ่บกว่าแคบหมูพี่น้อง
แม่น มันสิแบบกินกินง่ายเนาะกินง่ายเพราะมันสิแบบแบบแข็งคือกันแคบหมูเลย มันสิบาง แต่บางคนก็อาจสิบ่กินเด้อจ้ะพี่น้อง ก็บ่ว่ากันเนาะคันผู้ใดบ่กิน แต่ว่าคันผู้ใดมักก็แซ่บพี่น้อง
แต่ว่าคนลาวคนอีสานเฮาเนี่ยมักพี่น้อง
แม่น
อืม ครับ
กบนี่คือของแซ่บ
แม่น
<laughs> สำหรับบ้านเฮานี่
อาหารพื้นบ้านพี่น้อง
เฮ็ดหยังก็แซ่บเลยเนาะ บ่วงเลย สังเกตเบิ่งเบิ่งผมสามิงนะจ๊ะพี่น้องลมพัด
อย่าพามาแห้งเด้อลมเด้อให้กินอิ่มก่อน ปลาตกปีนบ่ได้กินนะ อืมกรอบ
นะ อืม ใช้มันสิเฮ็ดยากเด้อจ้ะพี่น้อง แคบกบเนี่ยมันสิเฮ็ดยากแหน่จักหน่อยแต่ว่ากินนี่แซ่บ
เดี๋ยวก็ทำไง
แซ่บเลย
เนาะ บรรยากาศดีๆพี่น้อง
เป็นอะไร
กินของกินแซ่บๆลมเย็นๆเนาะ
ดิ
เย็นจนออกหนาวพอเลยพี่น้อง
ปิ้งปลาเด้อจ้ะพี่น้อง ปลานิลตัวใหญ่ๆนี่
ปิ้งเองมัน
อันนี้บ่ ซื้อเขามา
ปิ้งอะไร
<laughs> ว่าสิบพันกีบ
อืมแพงเนาะ ประมาณสี่สิบบาทเนาะ สี่สิบบาทพี่น้อง
ประมาณนี้จ้ะ เพราะว่าว่าแพงกับบ่แพงเนาะ พอคุยกึ้ม ลมลมลม
อืม
ลมแห้ง ตำบักหุ่งใส่มะกอก หลายๆแซ่บนะเนาะ
กรอบคักเลยพี่น้อง
กรอบ อืมบ่าวกุ้งเป็นคนทอดเองจ้ะพี่น้อง ทำ เห็ดไผ่แห้งกับไหม้แล้วจ้ะพี่น้องนางกบเนี่ยต้องเห็ดไผ่กลาง
หากินยากพี่น้อง กับกบ
แม่ มันถือเป็นโลด้วยเนี่ย สำหรับผู้มันถือโลตัวใด
หากินยาก ของแซ่บ
คนที่ซื้อไปแบบ ไปขายต่อไปหารอาหารเนาะหั่น
บ่ บ่แม่นว่าเฮาสิเอามาเป็นโตอะพี่น้อง
แม่น
เฮาลอกเอาแต่หนังมันมาเฮ็ด เนาะ
แม่น <laughs> ส่วนโตมันก็เพิ่นสิเอาไปเฮ็ดแบบเป็นประเภทหยังเอ่ย
บอกกบบ่อืมแล้วว่าต้ม ป่นนี่แหละ ตัวใช้เพิ่นเฮ็ดอวบกบเนาะ
อิหยังเขาเอิ้นว่า กบทรงเครื่องบ่เพิ่นเอิ้นบ่ น่าสิแม่นเนาะ เพิ่นเอาสมุนไพรยัดใส่ท้อง บ่แม่นว่าโปรโมตนางกบเด้อจ้ะพี่น้อง อยากให้พี่น้องแบบได้กินนำกันเนาะมันแบบแซ่บอีหลีนะ
ลองเบิ่งพี่น้อง บ่ได้ห่วงสูตรเนาะ กินของดีจะให้พี่น้องได้กินดีนำพี่น้องแซ่บ
อืม
อืมครับผม
เผ็ดบ่เผ็ดบ่
เผ็ดอ่ะ
เวลาบะกุ้งก็จะมีหยิบเผ็ดบ่ค่อยได้เด้อจ้ะพี่น้อง
แต่มื้อนี้
มันนี่เลย
เฮ็ดเพื่อทุกๆคนพี่น้อง
ว่าอยากจัดมาให้ เอฟ ซี เห็น เพราะว่าเผ็ดกับบ่เผ็ดปานใดเนาะ
ก็ฝากไปติดตามไปด้วยพี่น้อง แฟนเพจ
แม่นจ้า
มีแฟนเพจอะไรพี่น้อง กุ้งบ่าวลาวน้องอนนท์ชื่อเดียวกับช่อง YouTube เลยพี่น้อง กาเฮ็ดอย่างนี้เนาะของอยู่ของกินให้กันพี่น้อง
แม่นจ้า ผู้ใดเข้าเห็น YouTube ก็ แวะเข้าไปเบิ่งได้เด้อจ้าพี่น้อง
แวะไปทักทายสบายดีพี่น้อง
แม่
อืมแซ่บครับ ไปหมดแล้วผมนะพี่น้อง น้ำแฮม อ๋อ แซ่บหลาย
เผ็ด
บอกลาไปพี่น้องได้ไหม
จ้าพี่น้องคลิปนี้ขอลาไปก่อนเด้อจ้าพี่น้อง
ขอบคุณขอบคุณขอบใจทุกคอมเมนต์ทุกกำลังใจด้วยพี่น้องเด้อขอบคุณหลายๆพี่น้อง
ขอบคุณที่เข้ามาเป็นกำลังใจให้บ่กุ้งและชาวมิงตลอดเด้อจ้าพี่น้อง ก็อยู่นำกันไปโดนๆนะจ้าพี่น้อง
ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยเด้อพี่น้องเด้อฝากกดไลค์กดแชร์ช่องกุ้งบ่าวลาวน้องนนท์เด้อพี่น้องทางแฟนเพจและก็ทาง YouTube พี่น้อง
โดยแม่
สบายดีเจอกันไลฟ์พี่น้องบาย
สวัสดีจ้าบ๊ายบาย